มันเล่นละครลวงโลกกันอยู่เนี่ยสองตระกูลนั่นแหละทั้งตระกูลชินตระกูลฮุนมันคุณหลอกดาวเล่นละครลวงโลกประเทศไทยเรามีไส้ศึกจริงๆตอนนี้เนี่ยชัดเจนมากเลยว่า ไอ้ที่มันเล่นละครลวงโลกกันอยู่เนี่ยไอ้สองตระกูลนั่นแหละทั้งตระกูลชินตระกูลฮุนมันทำมันคุณหลอกดาวเล่นละครลวงโลกมันไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆหรอกมันเป็นไส้ศึก อีตระกูลฝั่งนี้ก็เป็นไส้ศึกให้แก่ตระกูลฝั่งนั้น เนื่องจากทั้งสองตระกูลเนี่ย ไปฮั้วกันกับบริษัทพลังงาน โดยดีลกับโดนัลด์ทรัมป์ จากนั้นเพื่อที่จะ ให้พลังงานที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ย ตกเป็นของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่จะต้องมีการสัมปทานเพราะมันรู้นี่ว่าใต้ทะเลเรามีก๊าซธรรมชาติเยอะมาก แล้วมันเนี่ย ไปเตรียมกับเขมรแล้วเรียบร้อยแต่ส่วนประเทศไทยมันยังไม่ได้เตรียมเพราะตอนนั้นเนี่ยยังเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เก่าอยู่พอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บเนี่ย อีฮุนเซนมันก็เลยไปโม้บอกว่า เอ็ม โอ ยู ปีสี่สี่ทักษิณจะทำอีทักษิณไปรับปากว่ากูจะทำให้ เพราะว่าเป็นบุญเป็นคุณกันตั้งแต่สมัยหนีไปอยู่ห้องสีชมพูพรมแดงจำได้ไหม นั่นแหละ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลย ย่ามใจมั่นใจว่าอีทักษิณเนี่ยมันจะสามารถสั่งประเทศไทยได้ปรากฏมันสั่งไม่ได้ทำไมล่ะกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เขียนไว้ตั้งแต่สมัยลุงตู่นั่นแหละสรุปกฎหมายฉบับนี้เวลาเนี่ยจะมีการแบ่งปันนู่นนี่นั่นต่างๆก๊าซธรรมชาติธรรมชาติต่างๆต้องเข้าสภาต้องผ่านเป็นกฎหมาย มันทำไม่ได้ไงพอมันทำไม่ได้ปุ๊บอีตึงอีสึงตึงนั่นเนี่ยทั้งอีตัวลูกทั้งอีตัวพ่อก็ไปนั่งปราศัยนั่งประกาศนั่งประกาศนั่งประกาศมึงไปดูคลิปดิบนเวทีปราศัยวันนี้เขาปล่อยคลิปกันนี่ เดี๋ยวรอสิทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวเขาปล่อยคลิปกันกระหน่ำเลย ทั้งอีตัวพ่อทั้งอีตัวลูกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอีตัวพ่อทั้งอีตัวลูกเนี่ยเป็นกบฏ และอีตัวไหนไม่รู้ล่ะเป็นไส้ศึก ไส้ศึกชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านทั้งอีตัวพ่อตัวลูก แล้วตอนนี้เขากำลังสงสัยประเทศไทยมีไส้ศึกซึ่งไม่รู้ตัวพ่อหรือตัวลูกตัวไหนกูยังไม่รู้เลย เลยมึงเดาซิว่าตัวพ่อหรือตัวลูกไส้ศึกเนี่ย ไส้ศึกที่ปัจจุบันนี้ทำให้คนไทยต้องตุยทหารต้องตุยเนี่ยมันมีไส้ศึกอยู่ในประเทศไทย ไส้ศึกพลเอกรังสีบอก เขาไปออกรายการทีวีต่างๆพลเอกรังสีเนี่ย เป็นอดีตผอ.ช่องห้าแล้วก็เป็นเพื่อนกับบิ๊กบี้เพื่อนสนิทเลยของอดีตผู้บัญชาการทหารบกคนเก่า แค่เกษียณราชการไปแล้ว